เพิ่นตัดคาไว้ตลอด มันก็เลยเจ็บ มันอักเสบ
อยู่ตามไหน
มีเอื้อมมือหยิบสำลีไว้ในมือเด้อ เพราะมันอักเสบเลือดต้องออกเยอะนะ
โอ้ ตัดทางพุ้น
แล้วก็เราเจ็บ
ยังไม่ขาด
นิดนึงนะคะ
อีกนิดนึงนะคะ
ขาดแล้ว
เอ้ย
อย่าเพิ่งสต็อปเด้อ อย่าเพิ่งเด้อ อย่าเพิ่งสต็อปเด้อ
โอ้ย
ยังไม่หลุดเลย
กระเด็นไปไหน
นิดนึงค่ะ
นิดนึงนะคะ นิดนึง
อือฮึ
ออกมาแล้ว
ตามหาซีกนั่น
นี่เปล่า
ไม่ใช่
นี่ นี่
บ่แม่น ใหญ่กว่านั้น
อันนี้แหละ
เป็นเศษนิ้วน้อยๆ ทางพุ้น
สต็อป จนว่าเนื้อลงม้วนหมด มันเส้นผมบังภูเขาเนาะ หมายถึงว่ามันบ่ได้ว่าขบจนว่าเอาออกบ่ได้เด้ สต็อป